สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามหลายท่านเห็นถามผมมาเยอะนะครับผมกับคำถามนี้นะครับ ที่ผมทำทุเรียนอยู่นี่คืออ วิธีช่วงไหนที่ทำยากที่สุดนะครับผมนะครับช่วงไหนที่ทำยากที่สุดสำหรับ วิธีการทำทุเรียนของผมนะครับ ก็ผมตอบได้เลยนะครับผมนะครับ ช่วงช่วงดอก บานนี่แหละครับผมนะครับช่วงดอกบานนะครับ ก็คือทำไมถึงว่ายากเพราะว่า ทุเรียนที่ผมทำนะครับเป็นมันเป็นทุเรียนนอกฤดูนะครับผมนะครับมันเป็นทุเรียนนอกฤดู เพราะว่าทุเรียนนอกฤดูนี้ เวลาบานนะครับผมมันจะเจอฝนนะครับมันจะเจอฝนพอดีนะครับผม มันจะอยู่ช่วงหน้าฝนนะครับผม ถ้าปีไหนบานใส่ฝน ผมบอกได้เลยนะครับผม ติดยากมากครับผมดูแลยากนะค่าใช้จ่ายก็เยอะนะครับผมนะครับ ช่วงที่ดอกบานนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็มันก็มีวิธีดูแลอยู่นะครับผมนะครับ ก็ต้อง ค่าใช้จ่ายก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมช่วงนี้แหละครับผมถ้าถ้ามันไม่บานใส่ฝนเลยก็มันก็ไม่มีปัญหาครับผมนะสำหรับทุเรียนนะครับผม ถ้ามันบานใส่ฝนน่ะมีปัญหาแน่นอนนะครับผมนะครับอีกอย่างหนึ่งคือดอกเน่านะครับผมนะ ดอกเน่าเกสรนะพวกนี้มันเน่ามันโดนน้ำมันเน่านะครับนะครับ ช่วงนี้ยากมากเลยครับผมนะครับ ถ้า ถ้าไม่บานใส่ฝนนะครับ ถัดมาอีกนิดนึงก็เป็นช่วงหางแย้นะผมนะ หางแย้ถ้าโดนฝนนะครับโอกาสหลุดร่วง เยอะก็มีสูงนะครับผม ถ้าใครดูแลไม่เป็นนะครับผมนะไม่รู้จักวิธีดูแล ว่าเราต้องทำยังไงยังไงเนี่ยผมบอกได้เลยร่วงหมดต้นแน่นอนนะครับผมนะ ถ้าช่วงหางแย้นะครับ ดังนั้นแล้วครับผมนะครับวิธีทำทุเรียนอ่ะ มัน ยังไงอ่ะมัน มันดูแลมาเป็นทอดๆครับผมนะต่อเนื่องมาจนถึงจนถึงหางแย้นะครับผมนะการดูแลรักษาทุกอย่างการให้ปุ๋ยให้น้ำเนี่ยสำคัญเลยนะครับผมนะครับ ถ้าเรา สมมุตินะครับผมถ้าเราไปงดน้ำช่วงหางแย้นะครับ ถ้าเราไปงดน้ำหลายวันนี้ครับ เวลาฝนตกมานะครับผมผมบอกได้เลยหางแย้ ร่วงร่วงจนน่ากลัวเลยนะครับผมนะ บางต้นไม่เหลือไม่เหลือสัก ไม่เหลือสักขั้วเลยนะครับผมนะครับสำหรับหางแย้นะครับ ผมถึงบอกว่าวิธีดูแลหางแย้นะครับผมนะ อย่าอย่าไปงดน้ำขนาดนั้นนะครับผมนะให้นะครับผมให้ทุกวันไปเลยให้น้อยๆครับผมคล้ายๆว่าโปรยเอานิดนึงนะครับผมนะสักยี่สิบนาทีนะครับผม ยี่สิบนาทีพอนะครับผมนะครับแล้วแต่นะครับผม คือผมเคยเจอมาแล้วครับผมเหตุการณ์แบบนี้นะคือ คืองดน้ำช่วงหางแย้พอฝนมาเท่านั้นแหละครับผมนะครับร่วงกันเป็นแถวเลยครับผมนะสำหรับหางแย้นะครับ นั่นแหละครับผม ก็ จะยากช่วงนี้แหละครับผมนะช่วงที่ดอกบานนะครับผม มันดูแลรักษายากนะครับผมนะครับเพราะว่าช่วงดอกบานนี้ผมบอกเลย งดการฉีดพ่นทุกอย่างนะครับผมนะครับปล่อยให้เขาบาน ตามธรรมชาตินะครับแล้วค่อยผสมเกสรนะครับผม เอ่อเรื่องผสมเกสรนะครับผมจะบอกให้นะครับถ้าฝนตกนี้คือผสมเกสรไม่ได้นะครับ ไม่ต้องไปผสมเกสรนะถ้าผสมยิ่งทำให้มันเน่าเลยครับผมยิ่งทำให้ดอกเน่านะครับ นี่ครับ เออคือสำหรับผมแล้วช่วงดอกบานเนี่ยยากที่สุดแล้วครับผมนะครับ เออ คือ ช่วงดอกบานยากที่สุดแล้วยังยากกว่านี้อีกก็มีครับผมนะทำยังไง ให้ทุเรียน อ่าได้ตัดลงมาใส่เข่งนะครับผมนะครับ โดยที่มันไม่หลุดร่วงเองนะครับไม่ฉีกขาดเองนะครับผมนั่นแหละยิ่งยากกว่าอีกครับผมนะ ให้ถึงวันขายนั่นแหละ ถึงจะ พูดได้ว่าประสบความสำเร็จนะครับผมนะครับ ถึงวันตัดขายเมื่อไหร่ คือวันที่ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผม